สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เตือนสติด้อมส้ม สมชัยตั้งข้อสังเกตหลักฐานคลิปประชุม ไอทีวี นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้ง โพสต์เฟซบุ๊กตั้งข้อสังเกตหลักฐานคลิปประชุม ไอทีวี ภาพสะดุดมุมกล้องขยับ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการเลือกตั้งกกต.โพสต์เฟซบุ๊กสมชัยศรีสุทธิยากร แสดงความคิดเห็นส่วนตัวกรณี คลิปการประชุมผู้ถือหุ้น ไอทีวี ที่กำลังปรากฏในสื่อ และโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางอีกครั้ง โดยข้อความระบุว่า มีสติดูให้รอบคอบ และละเอียดในทุกๆเรื่อง ในขณะที่สังคมยินดีกับพิธา ว่าพ้นบ่วง ไอทีวี จากการเผยแพร่คลิปบันทึกการประชุม ที่มีเนื้อหาว่า ไอทีวี ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อ ซึ่งไม่ตรงกับรายงานการประชุมที่เป็นหลักฐานสำคัญในการร้องกกต.สังคมทั้งสังคมกำลังประณามและตามตัวคนลงนามหนังสือรับรอง และคนตรวจรายงานการประชุม ความจริงเริ่มปรากฏ เปิดคลิปประชุมผู้ถือหุ้น ไอทีวี ตอบคำถามไม่ตรงกับรายงานการประชุม ผมเองดูคลิปซ้ำไปซ้ำมากว่าสิบรอบแล้ว มีข้อสังเกตที่ต้องให้ความเป็นธรรมดังนี้ หนึ่ง คลิปมีการสะดุดระหว่างการเอ่ยคำถาม และคำตอบที่สำคัญ คล้ายเป็นการบันทึกที่ไม่ต่อเนื่อง หรือตัดบางประโยคออก สอง ผมโทรหาแยม ถาปณี ใกล้เที่ยงคืนเพื่อตั้งข้อสังเกตว่า เทปอาจจะได้มาไม่สมบูรณ์ แยมบอกว่าได้มาครบ และส่วนนั้นนำเสนอโดยไม่มีการตัดต่อที่สะดุดอาจจะเป็นเพราะสัญญาณเน็ตขณะประชุม สาม ผมโทรขอความเห็นผู้สื่อข่าวอีกราย เขาดูซ้ำหลายรอบบอกว่า มีโอกาสชนคัด คือทริม บางส่วนแล้วเอามาต่อกันได้เพราะภาพสะดุด และมุมกล้องขยับ สี่ เรื่องนี้จึงจำเป็นต้องรอบคอบที่สุดในการหาผู้เชี่ยวชาญมาวิเคราะห์ และขอหลักฐานคลิปเต็มถ้ามี หรือบันทึกเสียงหรือพยานบุคคลที่มากกว่าชื่อในรายงาน และหากมีเทปที่ระบุเวลาพูดเป็นวินาที จะยืนยันได้ดีที่สุด เชียร์พิธายินดีกับพิธา แต่ต้องเบิ่งตาให้กว้างที่สุด สมชัยศรีสุทธิยากร ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาไม่กี่ชั่วโมงนายสมชัย ได้มีการโพสต์ข้อความอีกครั้งระบุว่า ข้อแนะนำสำหรับหลักฐานใหม่ ไอทีวี หนึ่ง ผู้พบหลักฐานควรนำหลักฐานส่งมอบให้กกต.โดยมีการลงนามรับรองเพื่อให้กกต.ใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณา ทั้งกรณีคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และคดีสสถือหุ้นสื่อที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต หากมีการรับรองสสแล้ว สอง หากไม่มีการส่ง จะให้กกต.ถือว่าเป็นความปรากฏจากข่าวที่รับรู้โดยทั่วไป โดยกกต.จะนำไปพิจารณาเองได้หรือไม่ คำตอบคือได้และไม่ได้ ดังนั้นดีที่สุดคือต้องมีผู้นำส่งคลิปดังกล่าวอย่างเป็นทางการ สาม กรณีที่กกต.ได้รับและเห็นว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อถือได้ กกต.สามารถวินิจฉัยยุติเรื่อง ไม่มีการดำเนินคดีอาญา ไม่ส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญ สี่ คำแนะนำครับ ไม่ใช่คำชี้นำใดๆ สมชัยศรีสุทธิยากร เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ